ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะมาเก็บเห็ดนะคะ
หาเห็ดเหรอ
ครับ
ครับผมนี่ครับวันนี้ก็ มาดูเห็ดนะครับ ว่าจะออกหรือยัง ก็กำลังจะเริ่มไปหากันครับ ครับ ตามมานะครับ เดฟหาทางนี้
นี่ค่ะเห็นแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมมาหาเบิ่งที่มันออกนะ
นี่นะคะ กี่ดอกก็
เห็นอยู่บ่
หาน้องเล็ก
ได้อยู่บ่เด้อพี่
ไม่ค่ะ
นี่นี่
หามึงดู
นี่มาเบิ่งสิ นี่เห็นแล้วใช่ไหม
อยู่ซิเลอร์
นี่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 
ซิเลอร์ซิเลอร์ซิเลอร์ จักดอก
นี่จะเย็บได้นะนี่
เอาเย็บเย็บเย็บ น้องเดฟน้องเดฟเมียนน้องเดฟเย็บแล้ววันนั้นน่ะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซิเลอร์ น้องเดฟพ่อแม่มึงดู
นี่ครับเจอแล
ซิเลอ้ร์
ว
นี่นะคะ
น้องเล็บเอละบ่
นี่นะคะ
สองดอกเลยเนาะน้องเดฟเนาะ
ขอสองดอกเลย
สองดอกเลยเอาน้องเดฟเอาขึ้นมาหนูจิ้มเอา เอาตีนมันไว้เด้อ เพื่อมันอ้ออีคือเก่า
น้องเล็บตัวนี้ก็นี่
เราจังมาอี
นี่ตัวนี้กำลัง น้อยอยู่ตัวนี้
ตะดอนเอากระตามาเสิร์ดู
เดี๋ยวนี้นี่ ตัวนี้ก็เล็กตัวนี้เดี๋ยวนี้เห็นบ่ มันน้อยอยู่ตัวนี้
นะคะเป็นเล็กแบบนี้
นี่นี่นี่
นะคะเห็ดเล็ก
ซิเลอร์เดวี ดอกน้อยอันนี้นะไม่เอาบ่ จงไว้มืออื่นบ่ตาดอน
โย
มืออื่นยังมาเก็บใหม่เนาะ
เอาดอกใหญ่
อยู่ซิเลอร์อีนี่มึง
นี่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 
มา
จากดอกตาดอน
สองดอก
เอาจากดอกมื้อนี้นะ <laughs> แล้วเอาจากดอกมื้อนี้นะ
โอ้เอาจากดอกเอาจากดอกเอาหลายหลายแล้วเนาะปู เฮ็ดได้หรือเอาแล้วดอกง่ายก็ เห็นบ่นี่ เห็นอยู่บ่
ระวังแน่เด้อมันหกนะ เห็นอยู่บ่
นี่นี่นี่ดอกง่ายนี่นี่
ซิเลอร์
มาพี่ นี่นี่
เดี๋ยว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 
โตเลยตัวนี้
ขอดูหน่อยสิครับ
นี่
ไหนไหนไหนน้องเดฟอยู่ไหนครับน้องเดฟ
ดอกโตๆเลยน้องเดฟ
นี่ครับ
นี่เห็นเปล่านี่
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องเดฟเป็นคนเก็บนะครับ
ดอกโตๆเลยครับ ดอกใหญ่
ตัดปุ๊บเอาน้องเดฟเอาตีนมันออกเลยแบบนั้นก็ได้เอาจงไว้ เบิ่งซาซาเนี่ยแม่ จับมีดนั่นน่ะมันบาดมือเลยนั่นน่ะ เรียบร้อย
เอาไว้
เสื้อกระตาเบื้องแน่ได้จากดอกแล้ว
3 ดอก 4 ดอก
นี่นะคะตอนนี้ก็ ได้ประมาณ 4-5 ดอกแล้วนะคะ
น้องเดฟมาทางนี้เลย
ก็หาเรื่อยๆนะคะ รอลุ้นกันนะคะว่าพี่ดอนกับน้องเดฟนะคะจะได้เห็ด ไปแกงหรือเปล่านะคะวันนี้นะคะ ก็ต้องตามพี่ดอนกับน้องเดฟแล้วนะคะวันนี้
นี่ดอกนี้ดอกนี้เด็ก เห็นยัง
ซิเลอร์ซิเลอร์
เนี่ยดอกนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เดี๋ยวเบิ่งน้ำแน่ นี่เป็นดอกที่เทเลอร์แล้วนี่นะน้องเดฟ
ดอกที
ไม่รู้ค่รับ
หกที่หกแล้ว น้องเด็ก
เอาขึ้นมาโชว์เนี่ย เอาตัดตีนมันออกดูวันนี้นะ ยังเอาเสื้อกระตาเลยบนบาดมือเลยจับมีดนั่นน่ะตะดอนสอดแน่ เอาเสื้อเลยวันนี้นะ
ครับ
นี่น้องเดฟมาเห็นแล้วหนูหูนี่
ซิเลอร์
น้องเดฟนี่
เฮ้ยแม่เบิ่งน้ำแน่น้องเดฟ
ดูดินี่ น้องเดฟนี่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 เห็นป่ะนี่
หญ้ามือซะคักเลยได้นั่นนะ
นี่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 
เอามือเขี่ยเดี๋ยว
ครับ นี่นะครับ
นี่น้องเดฟเห็นแล้ว
ซิเลอร์น้องเดฟ ยิ้มหน่อยสิครับได้เห็ดเยอะหรือยังครับน้องเดฟวันนี้
ได้กี่ดอกแล
เจ็ด้ดอกที่เจ็ด
ว
ได้กี่ดอกแล้วน้องเดฟ
ได้7 8 ดอก
ตัดเอาเสือ
นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่ก็ดอกหนึ่ง
เนี่ยเบิ้งเลยนะน้องเดฟว่าเนี่ยไปเย็บสุทีบนะ ที่เลิศตะดอน
เนี่ย ดอกหนึ่งนะครับ
นี่นะครับเห็ด ดอก
น้องเดฟน้องเดฟเห็นกี่ดอกแล้ว
เอาเลยเอาหรือยัง
3 ครับ
คักอยู่บ่น้องเดฟมาหาเห็ดนะ
ครับ
โอ้ พอเอาน้ำ
เนาะ
พอเอาน้ำน้องเด็ก มีดบงมีดถือมือเด้อป้า
นั่นละระวังเลยได้มีที่มือเลยฮะนะ
นี่ครับนี่ยังครับ โอ้ก็ได้ เป็นเกือบ
เป็นอะไรฮ้อนบ่น้องเล็บ
70 ดอกแล้ว
เฮ้ยแม่หาเนี่ยนะมันก็จะหาแล้วได้นี่นะ
น้องเล็บถ่ายเลย มาละค่ะนี่ครับ
ชิเลอร์ตะดอน
นี่นะคะพ่อเห็นแล้วนะคร
ดอกสวยๆเลั
บ
ย
ชิเลอร์
แน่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 
พ่อเห็นตรงนี้
ชิเลอร์นะ
เนี่ยน้องเดะ
น้องเล็บนี่สองดอกนี่นี่นะนี่นี่งามนะนี่นี่
นี่นะคะ
โอ้งามเพิ่งได้นี่นะนี่นะกำลังอ่อนออกงามเลยเนาะ มื้ออื่นมันก็น่าละอ้ออยู่บัดตะดอนเฮ็ดธรรมดามัน
โอ้
อยู่ตรงนี้นะคะ
ถ่าย
เอาละเด้อนี่เด้อ
ไม่เอานะครับ
โอ้คักไปได้ นี่เด้อนี่น้องเล็บอีเมลเบาะเด้อนี่จับมันมาเลยอันนี้นะปาดอ่อนอันนี้นะมันยังละอันง่ายๆนี่แล้วก็ทิ่มตีนมันเอาเสื้อตะกาตะกาเอาเสื้อกระหยัง เสื้อกระหยังแล้วก็อันนั้น นี่เบิ่งดูอีดอกนี่กันนี่ เห็นบ่นี่คักอยู่บ่มาหาเฮ็ดนะ
ครับ
หื
สนุกครับ
สนุกไหมน้องเด็ก
เด็กก็ยังเราไม่หูจักว่าเขาหานะเลย ต้องหาเลยแต่ดอนเพื่อมันได้พอเข็ง เลาะไปเลาะมาบนเก้าก็ได้อยู่ได้ถ้ามันมีเห็น
เออ
แบบมันอัน
นั้นอยู่
เราไม่ได้ซะเบิดนะ
บังนะคร
เห็นัแล้วบ่
บ บังนะครับ
ได้อยู่บ่ แล้วมันมืดดำๆมันเลยไม่ค่อยจะเห็น โอ้นี่นี่น้องเด็บนี่ น้องเด็บไม่เห็นแล้วนะนี่นะนี่
ดี ดีเอา
นี่นะคะแม่เห็นแล้วนะคะ
นี่นี่เห็นอยู่บ่นี่นี่นี่ เห็นอยู่ นี่เห็นบ่นี่
กระตานี่
เดี๋ยวนี่ดอกนี้ก็ได้ละนี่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 
อันนี้ต้องรีบไปดูดิ
นี่นะครับ
นี่นี่นี่แม่ตัดตีนมันเดี๋ยวนี้ นี่นี่ สองดอก เดี๋ยวนี้เสื้อกระหยังไว้
ตรงนี้ดอกหนึ่ง สองดอก นี่น้องเด็กมาดูดิ ถ่ายจืดๆนี่มั้ย
นี่นะคะ
ไม่ใช่
โอ้นี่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 ได้อีแล้วนี่นะมาเบิ่งดูนี่น้องเด็บนี่
พอเห็น
ไปดูดิ
สองดอกนี่นี่โอ้ยสามสี่ดอกนี่น้องเด็บ
มาว่าเห็นไหม
นี่นี่เห็นบ่นี่สามสี่ดอกนี่เยอะ
นี่นะคะ เห็ด เยอะมาก
เห็นอยู่ งามเลยนะ เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่งตับเต่า
เล็บเนี่ย
ทางนั้นได้บ่ ได้มาตาดอน
ได้
ค่อยๆ
นี่นะคะเห็ด
ดอกใหญ่ๆเลยนี่
พอเห็นดอกใหญ่มาก ก็ทำแบบนี้นะคะ
เนี่ย เดี๋ยวรอแม่เอา
น้องเล็กมาท่าแม่ฟ้าไปท่าเพิ่มนะ
วันนี้นะคะเห็ด น้องได้เห็ดแล้วดอกหนึ่ง ก็เด็ดออกมาเลยแบบนี้
กี่นาทีแล้ว
นี่นะคะเห็ดไม่ใหญ่ เอาพ่อเอาใจตีนมันนะ
อันนี้มาท่าอันนี้ดูมาเอาอันนี้ดูนี่นี่มาเบิ้งตัวนี้ดูนี่นี่นี่งามตัวนี้ เห็นยี่บอลนี่
นี่นะคะ
นี่เราเริ่มไปนอดผ้าโคมก็ได้นี่
สวยมาก
อีแม่มีเอาตีนมันขึ้นมาเด้ออีแม่ละตัดตีนมันไว้เด้อนี่ตีนมันก็ยังคาอยู่เด้อนี่เพราะว่าไอ้เธอมันอันแล้วก็มันก็เกิดอีกนะน้องเล็ก อีแม่ตัดเอาตัวนี้เลยได้นี่นี่ให้เจออยู่
อ้าวนี่น้องเดฟพี่
นี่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 
นี่กันเห็นมั้ยนี่
นี่นะคะ
นี่นี่นี่ตัวนี้ก็นี่นี่นี่มันยังละตัดตัวนี้แล้วนี่
โอ้โห น้องเดฟออกเยอะเลยนี่แถวนี้
นี่
เยอะมากเลยนะคะแถวนี้
นี่
นี่นะคะ
เบิ่งอีแม่เสื้อกระหยังเลยนี่ มึงรู้ในกระหยังได้จากดอกแล้ว
เยอะ
มีเยอะมากเลยนะคะ
นี่ตัวนี้ก็เยอะ
แถวนั้นก็ด้วยนะคะ นะคะเห็นไหมคะ
โอ้ถ้ามันออกนะออกทำไปเรื่อยๆนี่นะหลายใช่ไหมน้องได้ปีกายนี่ห้างมาหาอย่างนั้นน้องได้ชื่อได้อยู่
จะได้
ดอกน้อยๆนั่นนะโอ้นี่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 น้องเทพนี่เห็นนี่แล้วนี่เห็นว่านี่นี่
นี่นะคะ
นี่เรื่องนี้นี่นี่แน่นเท่าใดนี่นะ อีแม่ตัดเอาตีนมันไว้นี่เด้อ นี่เห็นบ่นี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 ่ งามอยู่
งาม
นี่เอามือเอ็นเอาเลิกกิน ผัดกะเพราบ่หรือแกง
แกง
น้องเดฟ
ดูคือนาง
นี่ค่ะ
นี่เล็กๆนี่
ยางค่ะ มันพอเห็นอีลาวก็ยังไปเชื่ออีพอดู
นี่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  นี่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 ดอกนี้ขึ้นจับได้สวยเลย
เอายังไปเชื่ออีพอเชื่อนู่นน่ะนะ
นี่นะคะ
แน่
เห็ดเยอะมาก
แน่น้องเดฟโอ้โห สวยๆเลยนี่ครับ
ช่องน้อยมันมี
นี่นะครับตรงนี้ก็มี
ดีๆหน่อยกล้องเดี๋ยวที่ป่าไว้นี่
เยอะมาก
เย็บมันมาบุกสู
เยอะนี่น้องเดฟนี่ นี่นี่ดอกนี้นะ
อย่างนี้กว่า
อันนี้ก็มีน้องเดฟนี่
เลย
นี่นะคะ
สั่งนะฮะ
เย็บได้เย็บนะ มันขี้เยอะโป๊กของมันเลย
น้องเดฟนี่
ขี้เยอะมาตองโป๊กของมันเลยได้เย็บเลยนะ
อ๋อนี่นะคะนี่นะครับ โอ
ถ่าย
เอาน้องเดฟเก็บมาวันนี้มาอีเมลละ
้
นั่นเธอมา เพิ่งเดฟเป็นผู้หาเด้อ ซิเลอร์อีพอเห็นอยู่ซิเลอร์แน่แล้วนะ
ตรงนี้เลย
เอาตรงนี้ด้วยนะคะ
คือนอนไทยน้องเดฟ
เนาะมันความอยากหรือ
นั่งดีๆนะกว่า
เนี่ย
นี่นะคะ เห็ดตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะออก ทุกปีนะคะ แล้วก็จะออกเรื่อยๆนะคะ ค่ะตอนนี้ก็
แต่พอกิน
ออกเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับเห็ดผึ้งตับเต่านะคะ ก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆสวนยาง พี่ดอนนี่แหละค่ะสำหรับ ป่าเห็ดตับเต่านี้นะคะ ก็จะไม่ได้ออกบริเวณกว้างนะคะ
เนื้อหมดยางเลยหาไม่รู้
ก็ออก บริเวณแคบๆนะคะ
ก็จะหมดแล้วนะคะ
นี่น้องเดฟน้องเดฟมาเอาแม่นี้แม่เห็ดนี่แล้วนี่ เห็นอยู่ เห็นอยู่บ่
นี่นะคะ
ตัดตีนหนูมึงดู สิเลย ไปทั้งเลย เห็นนี่แล้วบ่ได้จักดอก
สองดอกสามดอกสี่ดอก
สิเลย
นี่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 
สิเลยเบิ่งแน่
นี่
สิเลยตะดอน
นี่นี่นอดแถวนี้
เบิ่ง
นี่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 
สะสะดูมันได้อีบ่นะ สะสะเคี้ยๆมึงดู
นี่นี่นี่ดอกนี้ดอกนี้
โอ้ น้องเดฟเอาดีๆเอาดีๆ
จิ้มเอาจิ้มเอาเด้อ
เอาดีๆเอาดีๆมาตัดเอาดีๆ
จิ้มกระฟาดเอาโลด
ที่พ่อบอกคือตัด เอาเลย เนี่ยมือห้องมือมีดบาดเลยนั่นน่ะ
จิ้มเอานี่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 แล้วตัดเลยตัดตีมันเลยนี่เห็นก่อน
เดี๋ยวสิเลอเบิ้ง
นี่นี่ นี่เป็นอย่างนี้มาเลยนี่ ไม้
สิเลอหมดแล้วบ่
ดอก ยังน้องเด็ก
เยอะมากเลยนะคะ
ยัง
แต่ก็ไม่เห็น
นี่นี่นี่ดอกนี้นี่
สิเลอ
ล้มแล้วนี่
จบแล้ว
มันสิเลอ
<laughs> ล้มแล้ว
ดีแล้วมีดีแล้วไม่ได้เย็บเนาะ ถ้าได้เย็บก็โอ้ย มันก็เละรู้แล้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอคงไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องพี่ดอทน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคงไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องพี่ดอทน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ครับผม
เห็ด
ก็ได้
พอ
น้อง
เห็ดเยอะ
เยอะหรือยัง
เดฟได้เยอะไหมครับ
มาก มีเยอะมากค่ะ
ได้กี่ดอกครับคิดว่าได้กี่ดอกครับ
อ๋อ
ไม่รู้สิครับประมาณ30
พี่ดอนว่าไงครับวันนี้ได้กี่ดอกคะ
โอ้โห ก็เยอะอยู่ครับผมประมาณเกือบถ้าช่างก็กิโลประมาณกิโลครับดอกจะสวยมากเลยครับนี่ ก็จะออกเป็นช่วงนะครับ
ก็ดอกเล็กๆก็ยังไม่ได้เก็บหมดใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงไว้แค่นี้นะคะ
ครับ
ฝากกดติดตามช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่ด้วยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
น้องเดฟจะกลับอาถือไว้เดี๋ยวพ่อจะหา อีกหน่อย